มา มา เอาให้กินมา มา มาเลย สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ มา มา วิ่งมาเลย เดี๋ยวมาให้ป้าดาก่อน เอา กินเบอร์เกิงกันเนาะ มากินแล้วเลย มากินแล้วเลย เอาหมดแล้ว หรือว่ายังอยู่ เดี๋ยวไปเก็บมาแล้วเอามาฟัก ฟัก ฟักทองให้ป้าดาก่อน ฟักทองให้ป้าดานะคะ หลังจากฝนตก เก็บให้แล้วนะคะป้าดา ฟักทองห้าลูก ของป้าดา ไป ไปด้านหน้าต่อ มอไซค์ ค่ะวันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะ ที่ลานปู่ ฝนไม่มานะคะ ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานฝนมา วันนี้ท้องฟ้าสดใสแจ้งจางปางพี่น้อง ได้ตากผ้าตากแพร เนาะ ตากเครื่องขมนะคะ สองแสบก็ให้อาหารแล้วเมื่อเช้า ให้ข้าวแล้วนะคะ มะเขือกับ เจ้าล็อกกี้ เราก็จะไปอยู่ที่ โดม เมื่อคืนเบามืด เมื่อวานเบามืดล้างรถไถ เอาดินออกจากรถไถจนเกลี้ยง นั่นล่ะ
เหลือมาเด้
โอ้ย ขึ้นไปเอาชุดลำมาไว้ ไปตากผ้าตากแพร เอาผ้าออกตาก
ไปดู
ฮะ
ไปโดนแท้
ตากผ้า ตากผ้าผัดเฝ้าคือฝนละตก ชุดลำ เข้าไปแล้วบ่นางไปแล้วบ่
โอ้ยเขาไปเฝ้าโดม พอโหลดคลิปนั่นแล้วก็เลยไม่ไป พอท่านได้ไป
เสด็จพี่เนาะ
เสด็จพี่นอนแล้ว
เสด็จพ่อเสด็จพี่ เอฟ ซี ไปเราก็ มาดูเหตุการณ์ มันจะออกไหมเนาะ เห็ดละโงกนะคะ วันสองวันก็คงจะเห็นละโงกตรงนี้ก็คงจะออกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ตกแล้วก็แดด อย่างนี้มันจะอากาศอบอ้าว แต่ที่แน่ๆ มาดูที่แน่ๆนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยเราดูไว้แล้ว นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี มาดู เอฟ ซี นี่ เห็ด เห็ด เห็ดป้าแตน นี่พี่น้องออกแล้ว ความสำเร็จนะคะของป้าแตน เห็ดฟาง ออกแล้ว เดี๋ยวย่าจะพาดูอีก ที่หนึ่งเนาะตรงนี้ เป็นท้ายๆ เดี๋ยวเราก็จะ เราก็จะเก็บ ดอกเล็กดอกน้อย จะออกอีกแล้วนี่ดอกเล็กดอกน้อย ไปเบิ้งเฟล
ตกใจ
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดเท่าเห็นแล้วบ่ เฮ็ดเฮ็ดไปเบิ้งแล้วบ่ ดอกเท่ากับปั้นนี่นะ
แบบนี้ อันนี้เลยจ้ะ
มันอยู่อันโดม มันไปกินพิซซ่าอยู่โดม ไปเบิ้งไม่เฮ็ดอยู่หันน่ะ นี่นี่นี่เฮ็ดนี่ หูหูดอกนี้ก็ใหญ่ดอกนี้ก็ใหญ่ เปี้ยว ดอกนี้ก็ใหญ่นี่มาถ่ายคลิปมานี่ ดอกนั้นก็ใหญ่ดอกนี้ก็ใหญ่เฮ็ดนะ นี่ ดอกนี้ก็นี่อู้กำลังอ้อโอ้แปลว่ามัน มันมากน้ำผลบ่เนาะเปิดอ้อผลอ้อ นี่ อันนี้ก็ตั้งโทโร่อยู่นี่อันนี้ก็จะอ้อลายแล้วนี่โอ้ออกออกพี่น้องออกออก นั่นมาแล้ว มาแล้ว เมน มาดูเห็ดเห็ดเห็ดเมน เมนเห็ด มาดูเห็ดเร็ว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  เร็วเร็วเห็ด ดอกใหญ่ นี่เห็ด เอ็ดผมมิน นี่ไง น้องมินนี่เอาไว้รอป้าแตนนี่ตอนเย็นนี่ มินมินหันมา ไหนพิซซ่าน่ะมาให้แม่กินหน่อยพิซซ่าไปซื้อพิซซ่ามาบอก อ่ะไหนอยู่ไหน พิซซ่าอยู่ไหน พิซซ่าอยู่ไหน โอ้ถอดรองเท้าหุ่นจะความแต่ถอดรองเท้า อ่ะไปไปไปให้ป้าแอนดูป้าแอนดูไปอ่ะไปให้ป้าแอนดูอันนี้นี่ถือเอาเห็ดถือเอาเห็ดนี่ ฮะ อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งเวลาเดินนะอย่าวิ่งลูก เดินไปมันจะไปเก็บอีมันบอกนะ ไปไปเก็บปะ นี่ละดอกใหญ่สุดละมิ้นนี่นะ เอาเอาไว้รอป้าแตนลูก อ่ะ ยังไงนั่นนะเห็นไหมน่ะตุ้มๆนี่มินนี่ นี่นี่นี่ตุ้มๆนี่ลูกนี่นี่นี่เห็ดฟางนี่เห็นไหมนี่ เห็ดฟางเออนั่นแหละเห็ดฟางแหละนั่นน่ะ เห็ดฟางใช่
ฝั่งนี้ไม่มีขึ้นเนาะ
โอ้เอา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 แค่ดอกมาลูกเอาไม่เอาหมดขึ้นมาฮะ
ฝั่งนี้ไม่มีขึ้น
ไม่มีขึ้นมันไม่ได้อันนั้นมัน
ฝั่งนี้ไม่ค่อยกบแท้นะมันขึ้นเลยเนี่ย
นี่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้กบแล้วมันขึ้นเองตรงนี้ดอกนี่แหละนี่ไม่ได้กบ ดอกดำๆ แต่ตรงนี้นะค่อยก็บอกอ้าวค่อยไม่ได้กบแต่มันขึ้นเองเลยนี่เดี๋ยวนี้นะตรงนี้นะนะนี่ ไม่ได้กบมันไม่ได้ถึงนะ
โอ้ยมันขึ้นอีกเยอะเลยเนี่ยตรงนี้
ขึ้นอีกแล้วใช่ไหมนั่น
มีตุ่มๆน้อยๆเยอะเลย
นั่นแหละค่อยกันยังว่าอยู่ จะกบหรือไม่กบอย่างว่ากบไหม เอฟ ซี
ตรงนู้นก็ดอกเท่านี้แหละตรงนี้
อ่ะ เออนั่นแหละก็สองดอกก็ป่น
แต่มัน
อิ่มแล้ว
ยังไม่เยอะ
แต่ยังไม่เยอะค่ะ เอฟ ซี นี่อันนี้เก็บให้น้องมีนดู ก็ตูมนี่ก็รอป้าพรุ่งนี้แหละ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ